สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนในรายการ Double B ทีวี
DoubleB ที วีไปครับ
วีค่ะ
อืม
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ ดอนดอนอะไรไม่รู้อ่ะ
Don't Stop Eighth Note
แปลว่า
แปลว่า ห้ามหยุดเสียง ห้ามหยุดพูด ห้ามหยุดเสียงสูงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ต้องเสียงสูงเหรอ
เออ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูไหมโหล วู้
เอาเจ๊ง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่เห็นเดินเลยอะ
เมื่อกี้มันยังเดินอยู่เลยอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้าว ไม่เห็นเดินเลยอะฮัลโหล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 เดินดิ ฮัลโหล เดินดิ รออะไรอะฮะ รอแม่ อ๋อรอ อ๋อ
เดี๋ยวคุยกับใครเนี่ย
อันนี้ไง คุยกันสองคน ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย
เอามาเล่น
คุยอยู่ เดินดิ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เดินเบาๆ
เดินช้าๆฮัลโหล เดินช้าๆสิจ๊ะ ตัวเอง
พอกดอัดคลิปมันก็เป็นอย่างนี้เลย
เดินให้ดูหน่อย อยากเห็น เมื่อไหร่จะเดิน ไปปิดคลิป บ๊ายบาย เล่นไม่ได้ คนอื่นเขาเล่นได้ เราเล่นไม่ได้ไง
อืม
เออ
ก็ได้
เออ จะจบแล้วเนี่ย
อืม
เอ้ย รีบจบไปไหน
อ๋อ
มันอาจจะต้องแบบว่าเราอาจจะแบบพูดใจเย็นกับมันหน่อย อะไรอย่างงี้ มันอาจจะได้ มันอาจจะเดินก็ได้นะทุกคนลองดูนะครับ
อืม
แต่เห็นคนอื่นเขาเล่นกันง่ายมากนะ มันอาจจะขี้งอนก็ได้ตัวนี้
อืม
ฮัลโหล
ตัวเอง
เดินให้ดูหน่อยสิ
ตัวเอง
เสียงเหมือนตุ๊ดไงไม่รู้ โคตรหื่นอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
หรือว่าเราต้องทำเสียงใหญ่ๆ เฮ้ย เดินดิ มันไม่เดินสักทีวะ
เขาว่าโทรศัพท์เขาเจ๊งแล้วล่ะมา
เอาเข้าใหม่อีกที
อืม พอกดอัดคลิปมันไม่เดิน พอไม่อัดคลิปมันเดิน อืมแล้วแต่เลย
บ๊ายบายครับผมทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืม
กดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วย
เดี๋ยว คลิปนี้แม่งมีสาระปะวะ
ไม่มี
อย่างงี้ดิ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเออเล่นเล่น
อ่าเล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
เล่นแล้วเว้ยทุกคน
วู้
โอเคโอเคมาโลอะไรอ่ะทำไมไม่เห็นมันกระโดดให้เลยอ่ะ
วันนี้เล่นมั่ง
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ่าเดี๋ยวดู
ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยั
อ๋อมนไม่โดดลอยให้อ่ะ
เหรอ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 ไปดิ เดิน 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 โอ้ยอย่าโดดดิ เดิน อ่า เดิน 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 เดิน
เอาเพลงอะไร ขอเพลงได้นะ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์ยังรู้ตื่นพื้นได้ ใช่ ไปไปก่อนมันไม่ขึ้นมา
นี่ร้องเพลงเหรอ นี่
เราจะมาหาวิธีทำให้แบบเล่นได้
เฮ้ยจะพูดทำไมแล้วมันเดิน
เอา
เบาๆเบาๆเบาๆอีกนิดนึง
มันไม่ได้ยินอย่าเบา
โล เนี่ยไม่เห็นกระโดดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มันไม่โดดอ่ะไม่มันไม่โดดอ่ะสวัสดี
มาตาเขาเลย
เจ้า โดดเลยโดดเออนั่นแหละเดินอีก เดินอีกนิดนึง
เจ้าโพ
นิดเอ้ย โดดโดดดิน่ะ
มา
อะไรวะ โดด
เอ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงรายการ DoubleB TV นะคะ วันนี้เราสองคนก็จะมาเล่นเกมไอตัวดำๆนะคะ ที่มีเขาอยู่บนข้างบนนะคะ หน้าเป็นไงเป็นไง โดดได้ไม่โดด
ไป มาอีก ไปอีกนิด อีกนิดนึง อ่านิดนึงนิด อย่าโดดดินิดนิดพอเออเออ เออนั่นแหละ เออนิดนึง นิดนึง ไป เฮ้ย
อย่าโดน ห้ามโดน เอาขอโทษ
เธอจะพูด ตายเลย โอ้
เออตาเขา
ไม่อ่ะเราเขาอุตส่าห์เงียบๆเลยฮันนุ่นฮันนุ่นเอาใหม่เลย
ทำไมอ่ะ โอเค โอเค
ไปเดิน เบาๆนะ เบาๆเดินเบาๆนะ เบาๆ ไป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  อีกอีกอีก อีกนั่นแหละเออ นั่นแหละไปไปไป กระโดดเออไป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 เอ้ยได้ได้ได้ มาอีกแล้ว โดดเออเออเออเบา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 อีกนิดนึงโดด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 
ตาย ได้ไปสิบเจ็ดคะแนน มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เปิดมาก็อ้าก่อนเลย
อืม โดด ยำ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  ปิ้ว
นี่พี่นั่นเอง เดิน เดิน โดด เดิน โดด เดิน เดิน โดดหน้า
อ๋ออ้าว
เดิน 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 เดินนี่ โอ้ <laughs> เดี๋ยว อะไรวะ
เขาขอโทษที่เขาใจนะ
เดิน นิดนึง โดดเลย ขวา โดด ขวา ขวา ขวาอีกขวา ขวา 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 โดด เออ เออ ไป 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 โดดเลย โดด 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 เออ ไป โดด โดดเออ
อือหือ
โอเค โอเค ไป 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 ไปอีก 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 อีก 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 โดด เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ยาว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 ไป ยาวไป
ไส้เดือน
ไป โดด เออ โดด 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 เออ ไป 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 นี่ โดด โอเค โอเค ไปแล้ว ได้ ได้ ได้
พูดทำไมอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมตัวเขามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
นี่เล่นไม่ถึงไหนสักทีเลย เดินเดินเดิน โดด
ลั่นบ้านเลย
เดินเดินเดิน
เบาๆหน่อย
เดิน อะ ปูด ปุ๊ด ปูด ปูด เฮ้ย
โคตรกาก
หัวร้อนแล้วนะเว้ย
ไป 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 เฮ้ย รู้วิธีการเล่นละ ไปเลย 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 ได้ต่อ ได้ต่อ ไปยาว ได้ต่อ ไปยาวนะครับ ไปยาว ตอนนี้นะครับ เขามุ่งหน้าไปทางซ้ายขวาแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห วิ่งเข้าไปอย่างไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ย ไปโดดต่อไปครับผม ตอนนี้ตัวโน้ตวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เบรก เบรก ไปโดดไปเลยฮะ โดดไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มัน มันก็ ไป let's go เดินต่อไปครับ เดินต่อไปเรื่อยๆเลยฮะ ตอนนี้ เบรก กระโดดอย่างสูงงาม นั่นแหละฮะ ไปเรื่อยๆครับ เดินต่อไป โดดเออเดินต่อไปได้ตอนนี้โหตัวนั้นแบบ ดีใจมากๆเลยนะตอนนี้โอ้โหแบบเดินได้อย่างปลอดภัยนะฮะโอ้โห ฮ่าไม่กลัวหรอกครับตัวอะไร นะ ดึบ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 อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ดึบดึบมานะฮะ กระโดดอย่างไกลเลยตอนนี้
เลิกเล่น ค่ะก็จบคลิปแล้วนะคะ
ก็ ไม่รู้แม่ง
ขอบคุณทุกคนที่รับชม
มันมันจะสนุกไหมนะยังไม่เล่นมาละนะครับ
อืม ไม่เล่นละ
แต่พอมาก
เลิก
ไปเจอกัน
หัวร้อน
บาย
บาย